มันเคยจะผ่าเลนแสมดิรถจับผ้าแรนแสมกับวังช่วงนี้แหละก็มีหลักฐานนี่แล้วแม่ว่าขันถามันบ่มาหรือมือนี้เลยต้องแม่เมียนเครื่องเรียบร้อยสะก้อนแม่ชีไปเพื่อนเพราะว่าขันธามันบม่ยอมมาอือเพราะวันบุรีชมโนตัวเลขอยู่นี่ผูเกี่ยวนี่ก็มาน้ำข่อยมันเป็นน้องขอยมานน้ำข่อยมันอยู่ใส่ก็อยู่โบได้เท่าอันนี่แล้วบนาเสื้อขน้อยเสื้อใจน้องแต่นอกขน้อยบบเสื้อขน้อยนี่เสื้อ บ่เสื่อใจน้องแล้วมาสวงนี่มันยาลมพื้นฐานบ่ลืมจากไปหรือว่นแบบไหนแต่ทุกเกี่ยวสำนึตัวเลขบ่ยืนนี่้วเราติไปหาพ่อบ้านนะให้พ่อบ้านมาเฮ็ดแบบไหนมาคุยไปปรึกษานำเพื่อนมาเฮ็ดอะไรแม่นแล้วการเพราะว่าขน้อยกบ,บุรีใจคันท่ามันเป็นแบบนี้เนะีะเพราะว่ามันเคยจับผ้าสักน้อยมีหลักฐานพอตอนอยู่เฮือนตัวนั้นตอนมันมาไม่ใหม,ม่นี่แหละจับผ้าแล้วกระดูดล้วนแต่ถึงเงินก็ได้ดึงผ้าแต่มือมัน ก็ได้มาเฮือนไอ้อาบเรื่อยบัวคำหน่อยคือเก่าพี่น้องไอ้โมแม,ม่บอกคือเก่าเราเพืก่ก็คือเอฟซีไล่ไลคนว่าให้เลิกมาไายฉันเลซีิก็มีบางคนก็ทักมาว่าไปไายเพิ่นแน่ฉันให้โอกาสเพิ่นได้เว้าได้ว่าผู้ที่ถือด่าถือนั่นไอ้เพิ่นก็ต้องการเว้าออกคือกันเพิ่นว่าเพิ่นว่า บัวอยากให้ฝ่ายเดียวเว้าวนะก็เลยมาถ่ายผู้นี้นะให้มีโอกาสได้ว้าได้ระบายความในใจจริงหรือบ่จริงนั่นก็มันเป็นเรื่องของเอฟซีที่พิจารณาพี่น้องเนาเนาะอันนี้กัเขานําเสนอข่าวลงไปว่าตัวนี้จริงตัวนี้พล้อมเข้าก็บบุมูเนาะเพราะว่าเขานําเสนอลงไปแล้วไอเอฟซีนะพิจารณากันเอาเองว่าตัวใดเถืกตัวใดพิษ เนาะมันแบบเดียวกันกับสารวอาง่ายใช่เส้นสารกะเปิดยังพังสองคำสองพายนะอันนี้กัคือกันและพังพายนี่แน่พายนั้นแน่ละใหายเอฟซีเอวาพิจารณาไต่ตองคือกันแต่ว่าว่ากับโมห็นสิหน่อยโเห็นอ่านได้เร็นเด้สู่เพื่อนเพื่อความเปินเปิดโยงสิหน่อยมาที่นี่แตมาผู้เดียวสิหน่อยมาเยี่ยมมาคอยเพื่อนเพื่อนกะ เงาเพันยูผู้เดียวโดยที่เถึดดาหล้กก็บ,บ่มีไผ่ได้เออ่ระคำในลูกกระแตกก็ลือปูจานไปอยู่คนละทีบเล่ามองพี่น้องเลยเป่ว่าโบได้ยูน้ำกันนะอยู่คนละทีละแดนเอาเป็นว่าปะพี่น้องไปเบิง่งไปส้มน้ำกันเลยว่าเพิ่นกินจังไดอยู่จังไดพี่น้องเลย <c oughs> เพื่อนไอ้อาดก็ได้เพิ่นมาใกล้เลยเบิ้งเพื่อนไอ้อาดนะโอ้อาหารการกินเลยบุคค้ามคืนมาส่งบวอเนามาแต่หลายมือก่อนแล้วเราคืนส่งหอยไว้คือเก่าสงสัยพี่น้องเลยไปไาเบิ้งไปส้มเบิ้งมาสัมภาษณ์ลนะ่ะเอากระ ้มาเง,งายมาผ่ามาต้อนแล้วจังเล็กจังน้อยพี่น้องเลยพอได้อันแบบว่าให้เรากินแน่พี่น้องเราก็อยู่คู่เดียวโัยที่บ่มีไผยมาเยี่ยมมาหลินน้ำอีกหมาน้อยเราได้ลูกด้นี่น้นอยลูกตัวโต,วตวนี่กึ่งจะตัดเพ่งทำลูกนะอ,อ้าสบายดีเด้อแม่เด้อโออ้ยาสบายดีโอ้อะของผาาของต้อน เอออ่ะอ่าฝนมาถากมาตอนมีมะลันใหญ่ป้าตรงมลันยหญ่เกิดขี้นวลลายเนาะลองแกบังนู้ดเดูอดโอ้มุกตบใจได้หลายแบบอย่ามกูอยู่ผู้เดียวเลยเงาเงามาเงาเออเงาอยู่หัวแรเนาะในเมืองมันยังอันนี้ครเปิตยานนะอันนี้ฮะอันนั้นควรหนึงแต่ดุนแล้วอามานอนน้ำเลยว่าเดี๋ยวนี้บ่กว่าได้ขึ้นยานแล้วกันเราเก็บไม่เก็บของกองไว้เมียนยั้งใช่ัหมจีอ่นะ โอ้ยพี่อร์เป็นเช่นไรหนึบหนึนอนอเปียเลขเปเบอร์พียเลขเจ้าขายเลขว่าของกันพี่อีกคนนึงทำร้ายอีกครั้งเลยโดยโดยไล่เอาในก้อนมาแม่ลูกอ่อนในข่อย่านเลยอยากกินข้าวไอ้ไปลูกออกไปเลยบ้านแม่ลูกอ่อนอีนี่บ่แม่นื้ตอนนี้กำลังมาเนาะมีลูกอีกต่อเป็นจังนไรไอ้อาดมาแล้วบ่ย เอ้าบ่มาไกลเลยตั้งแต่ออกไปมื้อนั้นน่ะก็บ่มาแต่ว่าก็เพิ่นมีบ่กินบ่อยากเขามีบ่ถ่ายคลิปถ่ายลายเขาก็บ่มาแลลูกเอยโอ้มีบ่ถ่ายคลิปถ่ายลเ็มื้อเช้านี่เด้เ็วันไหนเ็มื้อเช้านี่แม่ก็เ็ได้ตกดแล้วเ็ก็บ่เป็นแล้วเ็ปกดนั่นแหละก็มันมามาแล้วก็ผู้ดีแม่ก กคตรอบ้ากระแพ่บุญที่บ่ก,กับผู้ที่เห็นปฏิกดตไปคนมาผเผดป็นอันแซ่ลงกับผู้ที่ได้ได้เพชรของเขาเลยอื mm hmm. ได้ของเขาอันติดติดกรว่างหันล็อกกับามาเบาอีสักรนะนาเบาแสนบ่เบา,บาแสนเบ, mm hmm. บ,บายังเบาแสนเบาค้ำเบารีไปสิบากสีออ่หันหลายคนอยู่อันนั้นพ่อพื้นอันนั้นเลยกับพื้นไปลงเพชรลงไล่อยู่บนอื่นที่บ่บว่าปุณิปัญหากับเมื่อน,นี้หแหละอันประกาศก็ได้ ว่าวันนี้ก็เหมือนนี้แหละเนาะในเมือนเป็นแบบนี้เนาะขได้ว่าชีวิตสองที่น้องเนาะถึงสิสุกหรือถุกเราะคือแบบนี้แหละกะว่าโบอุกใจกอุกอยู่เฮากระไ้เฮา,าผู้อยู่เนะาะมันอไรเฮาผู้เป็นเฮาผู้เป็นผู้ใหญ่แม่นอะไ้อยอืมคันราแม่นี้อุกกะอุกอยู่อันนี้ขอผักขอตอนเปน็นพี่น้องกทุกทุกคนที่เคยมาลงพิดลงละลงเพชรลงไลยเนาะถาว่าเห็นหรือว่า ขอความเมตตาถามว่าเห็นเนาะอันนี้คือว่าายน้อยบัวคําเด้อนี่ชองพี่น้องแหละนี่ไงในเมื่อมันเกิดเรื่องเกิดเล่าแน้วนี่แล้วและน้องก,ก็นีไปบ้านนี้ก็ข้าวข้าวมากกับบ้านนี้พ้นหลับก็คือแม่นขน้อยเป็นยายน้อยบวอัวคําอาเนี่ยน่องเป็นใยน้อยบวอัวคําอานนี้นะบ้านนี้คันว่าว่าในเมื่อเป็นปัญหาแลอวนี้แล้วและทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพล่นเนาะผู้ผู้เพลินที หาดินหาดอนให้ยู่เนาะเมือนเป็นบบมีแล้วน้องกับบเวน้อยแล้วใหญ่แล้วเท่าแล้วกลายเป็นใหญ่รืวเทาแล้วแล้วก็เคยร่วบชุกรว่วบทุกกันในบางสองผีน้องเนาะในเมืองมันเกิดเรื่องบบมีแล้วกะบัดน้องว่าบอน,นอื่นใหาน้องว่าบอได้มีปัญหาถ้าบนนี้ปัญหาอะไรเป็นยังคือบมูมาคุยกันในระหว่างสองผีน้องในเมือเรื่องเล่าพื้นกับผู้ที่พื้นเขามาซอยมาเรือพื้นกับว่าวพุ้นปะเขามาแล้ว แลยสองพี่น้องเป็นยังขึ้บูมาคุยกันเออแล้วบ้านนี้คือมีอีกอันน่ะมาคุยกลูก,ลก,ลกมาเม, <า S 2> มื่อวน<อ>นั่นเนาะนนมาเมื่อวันที่สิบมามือที่สิบหกมีลูกลูกทุกคนอ่าเระว่าลูกสี่คนมามื่อน่นนนะเนาะแล้วก็เฮากับโบได้จำพื้นพื้นว่าพื้นมาไหมพื้นว่าพื้นบดึกมาถามพื้นดี เป็นที่มา่ายทํำนิดน้ำเผานน่แหละมาเพื่อกะถามข่าวข่าวว่าได้ใช้คือว่าเด้ยินก็เลยถามพืนว่าใช้ไอ้อาดเดบไปใช้จักบงกงเห็นยูมันเข้าไปในบ้านค่นอยก็เลยต่อผืนว่าเพื่อก็ให้ก็เข้ามาว่าได้ยินข่าวข่าวก็เลยจังมาถักมาทายเบึง้งลูกมาเหมือนัันประมาณสามคนสี่คนนี่แหละมามือนกันเนพื่มาทายนี่แหละว่วขอทายนี่แหละก็เลยถักทายเพื่อไป แล้วบันนี้ตกจนวะมันมาถามว่าอาจไปใส่ว่าไปในบ้านบ่คือเว็นอยู่ในบ้านประม,มาณนะวันที่สิบหกนน้องไปกันเลยิบหาหรือสิบหกเดี๋ยวไปวันที่สิบหานะวันที่สิบหกแล้วก็น่อยเขาไปในบ้านก็เห็นอยู่ในบ้านแต่ว,วันนี้ตามลงไปกับมาโพเดอันนั้นใกล้เขาเพื่อนบ่ ออกไปได้ไกลพิษนอยเขาตเไม่ได้กออกไปนะแล้วจะคังไว้ใน,นห้องน้ำปะคังไว้แล้วออกประตวก็สอ,อ <laughs> บนั้นวันนี้นคือผมมาคุยกันแนวไดมันพิษหรือว่าแนวไห<า>นห<า><ด>ันเงินงา,านหากันธรรมดานี่นะนะพวกแม่พี่น้องก็ uh, อาจจะเสียใจในเมือน้นองเห็ดแบบนี้แล้วขน่อยก็เสียใจก็ คือน้อยหรือว่าคือน้อยเสียใจแหละในเมื่อปัญหาแบบนี้แล้วขบว่า,าดินกับโบแมนซื้อเอื้อยเป็นซื้อของมันผู้เดียวแล้ววันนี้คันมันเว้ามาว่า,า,วาตัดพี่ตัดน้องในว่าวสองคนเนาะตัดพี่ตัดน้องแล้วเพื่อนผู้มาเคีย่ยวเพื่อนกวางผู้โตกลงแล้วเพื่อนก็เลยตุกลงแลาวหัวเขามาแล้วเพื่อนกระปะปล่อยแล้วตามเพื่อนว้าออกมาเนาะเพื่อนมาแล้วแต่สิเคีย่ยการเรื่องของครอบครัวเพื่อนวันนี้ <No. S 2> น้อยแล้ววันนี้คันน้อยนี่เลยรับแบบนี้แล้วอยู่ไปเรื่องนี้แล้วแบบนี้เอา คันว่าเป็นสื้อขน้อยแล้วน้องกับว่าตัดพีตัดน้องแลน้องบอาไปเบา้าแล้วก็เป็นยังคือสองคนพี่น้องคือบุามาเคี้ยกันขน้อยอยากไปก็หาเงินให้ขน้อยเพราะว่าดินก็เป็นดินของขน้อยหรือเด็กขน้อยก็อยู่บ่ได้แล้วขันว่าน้องเฝ้าออกไปี่ว่าตัดพีตัดน้องยามผิดกันมาเดี๋ยวพึ่งจะไปใส้กับไปโลดพึ่งพายขอดไปใส้กับไปเลยในเมื่อแล้วปัดเรื่องคือบุามาเคีย้ยดินก็สิได้มานี่คันมาหาผู้อื่นเขาก็ตรงวะ จ้างเขาวานเขาเนาะไปหาดินหาดอนไปรื้อผูชงปูเส้นแล้วเขาจังได้ไปไห้เนาะเมื่อมาถ่ายคลิปถ่ายไลยน์มาถ่ายกับเพื่อนคือวอาไปแล้ววอาไปกเหมือนบอกข่มเก่าหรือก็บอกโยมาัมาเลี้ยงจ้างมาจนถึงวันวันมือวันที่สิบห้าน้องนีไปมือนีวันที่เธอ,อได้แล้วก็บผูเห็นมาหักแต่มาเห็นอยู่ในบ้านสิเก้าแล้วมันเนี่ยวันนี้ไปวันที่สิบหา้า ไปสองโมงแล้วมีวลูกๆมาถ่ายกับมันสี่คนมือหนอนก็ได้จะไปเท่ายังแน่ก็ได้กับบุญจักแล้วเมื่อในเมื่อนี่ว่าบินีปัญหาแล้วพอดีเห็นเบาเห็นเขาคลิปเบาแสนบเบาแสนกับเบาคํำเบาจิตแล้วพูดว่าไปเห็ดเวียกไปครับอันสางที่สร้างยาวที่มาเห็ดเงอนหลังนี้เนี่ยมากอ่อเงอนหลังนี้เนี่ยแล้วว่าไปเห็ดซอยลูกซอ<า>ยลาน,น,าานโดย ถอดสลุกเ่วาวันซอยลูกไปรอซอยลูกซอยล้านเห็นผูนลงคลิปประมาณหนึ่งเด้อว่าไปซอยลูกซอยล้านว่าสั้นแล้ะบันี้หันเบาอันนั้นเบายิดเบาอันแสนเบาอันคำหันได้ไปทายเอาเนาะแล้วก็ะมีะเบาเหียดพ่อเขาเขา,ขาในกันฮ่ะ เขาในฟีดไม่เห็นหรืเมเซมเสาเนี่ยก็เป็นเป็นอันเป็นจังบุญไดยเพราว่าไปกดได้จังหวัดผิดปีนเพราว่าแช่ออกมาอยู่ในอยู่ในฟีดแม่ได้นนาผูกฟีดในในฟีดแม่เลยแล้วก็ไปว่าซ้ำไปว่าอาจารย์เอื่อยและแล้วก็ไปลงเพชลงงลา์แล้วบบบนี้ลงเพชลงไลายเขาก็มาเหยียบอยู่พุ่นแล้วแบนอยู่กลางบ้านพุนแล้วเฮืนอลังที่ขน้อยเคยอยู่กับขน้อยพาไปเข้าไปในบ้านพาไปเบื้องดินตอนนั้นแต่ทีแรก กระโบจักคอนเฮือนอันบนที่เขาหน่อยไปเดี๋ยวนี้ให้ไปเว้า,วาใส่แหวนว่าพัดใส่หรือผาใส่น่แหละขน้อยกระโบจำดอกโบแม่นสีจะจำแล้วว่าว่ะนี่ยินแต่เสียงป้าพองบางที่เราเคยอยู่นว่าวออกมาว่าน้ำไม่ได้หันรถแล้าเสี่ยโอยขน้อยน้ำไปได้เครื่องคายก็ยุติหันผักยูุหันตะกี้ขาหน่อยอยุหันวานนี้เขาก็เลยมาเลยกับ บุญจักไพ่เลวก็เขาไปอยู่ในบ้านเดี๋ยวเดี๋ยเขาก็บม่ได้บอกให้มาก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปถ่ายคลิปถ่ายล่ายอยู่หันเลยวะแล้วบอนี้หลังจากนั้นได้ยินเพ่นว่าหัอเศร้านี่ว่าได้ยินเพ่นว่าในหันตั้งแต่วันทีน่สิบหกหรือวันที่เท่าไหร่เพิ่นไปถ่ายนําการหุ่นก็มีแนวมาให้กันที่บอกหรือยังกับบริสียใจแต่ว่าขอเสียใจหลักๆนี่เป็นยังคือว่าเบ้าแสนหันนี่บอกเจบบ้าเบิ้งแล้วนี่ เป็นยังคือจังไดไปว่าไปหาถ่ายน้ำกลาง้ันกลางเมืองครรมดาเป็นคนดีแล้วเคยมาถ่ายอยู่นี่เป็นยังบอมาถ่ายอยู่นี่อันนี้มันสิคืออยู่ว่าอะไรบัดนี้เมื่อว่าอาจอธิบายผู้เดียวได้หันถือบอแนวนี้ก็ได้อธิบายผู้เดียวนี่อยนั้นเบอกมานังเคลียร์ใจกันอยู่นี้บอจะแม่ท่านเขาได้ว่าวันถือได้บอแซนเคยเขามาหนีอลไรบัดนี้ เดี๋ยวไปยังคือไปทายบนอื่นขั้นมามาถามเรื่องราวชาวเครือว่ะไปยังคือพิษกันวันนี้ไปทายบนอื่นทายหลังจากทายบนอื่นพวเอาคอยไปเว้าพผัว่าเรื่องคอยว่าอบ่เปยังคือว่าคอยไปว้าเรื่องขึ้นมาว่าเัริมันเว้าบักอานมันเว้าคืออันคือบเว้าขึ้นมาว่ะน้องอ่ะไปยังคือบเว่าขึ้นมาบัดเบ้าแสนถามว่ะคือบเว้าขึ้นมาว่าโอ้ยเรื่องเก่าเรื่องล้างกับพวอยากเว้าแต่ว่าบวอยากเว้าพอัคือว้า เพราว่ายัางว,ว,ว่าว่าอยากอยู่เฮือนอยู่บ้านบุรีมีปัญหาถ้าบุมีปัญหาคือบ่ามาเคลียรใจเ,เป็น,อน,นบอกเอ้ารัศนีไปฮอดมื่อไรบอกทีนีไปฮอดมื่อไรเอา้าบัดบ่แซนมากกัปถ่ายอยู่พุ่นเอา้าเอ้าราอยู่พุ่นก็ต้องได้ถ่ายอยู่พุ่นแล้วต้องได้่ายอยู่พุ่นเดี๋ยวคืออะไว่าพึ่งมันถูกต้องนะต้องมาอยู่นี้ต้องเรามามีอย่างกับคุยกันให้ตกแเตะเออมันจะถึก แล้วบัดนี้หลังจากว้าไปผัดเว้าอาดพอได้ว้าได้บัดนี้ตบมือขางเดียวมันดังบอล่ะขันผู้ได้พ่อหนกผู้นัอออน้นงามนเอออนาะผู้ได้พ่อนกหรืผู้นั้นงามหลังจากบัดนี้ขันคั้งพุ้นสีมาเงว้าเออมันเว้า,ออวายุบข่อยคนคน้อยเรียกเป็นคนพิษแล้วเป็นคนพิษว่าวาออกมามีแต่ว่าเว้าไปไฟเดียวว่าข่อยออกมาพี่กะค่อยนะบ่หู้ว่า่ายพิษพายทึ้งพาเจ้าสองพี่น้องนะ่ะ คอยนะอยากเห็นท้าเจ้าสองคนเรากเอานั่งเฮียงกันละสิถามมันแต่งซีสกันนั่นแหละบอดี้วอรเซนกับบอดีอยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละผม่มีพายอยู่ในเหตุการณ์พวกเราอยู่ทุกท้าเจ้าสองคนเคยเปิดใจเคลียร์ใจกันแลวนั่งเฮียงกันแล้วแ้บอดี้ยูแล้วใกมันไปว้าเดิไปสีบอยพังสุดก่อนบัดไปว่าบอดี้มันมันไปโพดลงไปบอดี้มันกาศมันบอดีเว่ามันบอดี้เคลียร์กับแม่เลยได้มีแต่มันเว่าว่ะมันขอโทษเลยตัวแม่บอกวใจนี้เนาะคือว่า ตัวแบ่พ่อใจนี่มันบัไดดีอาลงได้มันเขาถามมันก็แต่เว่าวอะเอื่องเสียใจว่าเรื่องประตูแต่เป็นตัวตัวในครอบครัวมันบอกเอามาเว่าเลยว่าประตูลงมันตับาดมันไปว่ามันไปเกี่ยงแต่บ้านบัดเนี่แม่ก็ต้องจะเว่าคือกันถ่ายเขาลงมาถ่ายเนาะพึ่นลงมาถ่ายแม่ก็จะากว่าคือว่าบอแซนกะเคยมาถ่ายคลิปถ่ายยังเคยมาช่วยเรือเข่าสานอาหารแห้งเนี่ยเพิ่นจะเรือมาให้นะเป็นเนื้อมูเนื้อเนี่ยเพิ่เอามาให้กินเอามาผักลายยาง เงินไปยังพิ่ธกมาพักทั้งสองเออน้องพุ่พพนกมาหายพุทธสุคนพุ่นมาห้เงินหาสิบพุทนั่นก็หาสิบพุนี้ก็หาสิบพิ่นแบกลดอกเพุทธสินมาสองรูพิ่นกมาแจ้งกินน้ำกันเด้อข่าสองสองกินน้ำกันเด้อซงเถื่อพิ่นมาหาเขาเถื่อสอบซองเถื่อสองสอบนิ่นมาห้ยทางว่าวเนี่ยในอยากมนีปัญหาเนาะอย้วนีปัญหาแะไรปัญหาตัวนี้ป้ายพายปุ่นไปว่าวผู้ดียวปุ่นเขาเงินกับผู้ห้เพ่นที่พุ่นตงเตาอย่างื้อให้กันพ่น อยู่ชายก็อตอน,อนไหนอยู่เฮือนไผอยู่เฮือนอยู่ในบ้านเฮือนบอลที่เคยแม่ไปอยู่ห่แหละชายปูเอินยูบอกเลยอยู่เดีวยวชายปูเอ,อินยูชา,า,า,ายอยู่เฮือนหนึ่งชาวบ้านห่แหละแลยชี้ยู่ห้นมือได้ขันบปุปผดีปัญหาปัญหา,ามาอยู่<ด>สองพี่น้องก็ต้องมาเคลียร์กันอยู่พี่ม่เมื่อวันดอนตอนนี้นอนทางอันแต่ชี้ป้าอยู่ยังมันนี่คอยชิ้ย<บ>ู่คอยบุบบริยานก็แต่ว่าปัญหาคลาข้าวสารตัวคนดีไปบนอื่นบอลเตียงบอลอันชื่อให้แล้วกขมากหักษาน้ำกันเนาะมีอย่างก็กเคลียร์ใจกันเอาสองพี่น้องวันนี้เขาป้าเลยก็ต้องมาเคลียร์กันสเ่ย ในเมื่อแบงก็บออยากแบงในเมื่อชีว่าก็บอกว่าเาวันนี้เฮากับเรือข้างแต่เฮาวันนี้เฮาเสียจะได้ทางไปใับกบมีถ้าวอาจารคนนี้จริงๆเอามาเคียย์กันชองพี่น้องเคียยมในเมื่อเขาคนในคนมายุดซอยเรือแล้วเขาก็ต้องมาเคียย์กันชีแบงก็บอกก็แบงบออยากแบงเลยกะหาเงินในคอยก็ต้องมาเคียย์กันสองคนคนกันอย่างนี้ครับคือว่าเผาย่งเขาอยู่นี่ถือบัวแม่วแมว่า เจ้าล่ะอยากได้เปอร์เซ็นต์บ่จังนี้เปอร์เซ็นต์ที่เจ้าหาบ่สีแบงไห้เปอร์เซ็นต์กระแบงขั้นโบแบงไห้ก็มาเคลียร์มันตกแต่ไอ้เจ้าไปได้ขวดแก่ชิพังไปมันสิเป็นไปแล้วมันสิว่าไะไรออกมาเลวเธอรเราชิไปหาเงินเสื้อพูดเราชิปะทีไม่เนี่เป็นบ่ถือบ่ถือไพ่ก็ต้องกุญแจทางเหตุไอ้อันนี้แหละคือปะปัญหาหนี้ปัญหาอะไรมีปัญหาบุกียร์ไม่ว่าไอ้ตอนนี้ไปลี้ยุนะความหมายเจ้าเนาะไปลี้ยุบอดีความหมายเดียวปิดขิดจัง เห็นในคลิปบอกเราว่าเราบริณีปัญหาบริณีปัญหามันว่าบริณีปัญหาแหละป้าไอ้แพ้ตัวนี้ปัญหาครอบครัวนี่ปัญหาคือสองเดียว่บริณีปัญหาก็ต้องมาแก้มาคุยเรื่องในหลวงลูกอนไรก็ว่า่นนั้นนะท่าบริณีปัญหาก็ต้องมาคุยบางเอาและชิป้าไอ้แพ้ที่เมือดินกับหรือว่าถ้ามาเนี่ยพูดคุยกันบอลงตัวกันเราบอลงตัวกับกหรือาาเงินในคอยเคยบทตีกันบอเคยคยบุตีหรอ ย่านคอยคิดนะนี่เธอมาละย่านเทียงกันแล้วมันสิลงไม้ลงมือเราเราบ่อยางมาแบบนี้วะลงไม้ลงมือกับบุญจักน้ำมันดอกเรือลงไม่ลงมือกับคันมันเป็นกับเป็นมันเพราะว่ามันเคยจะผ้าแรนแสมดิตัวจับผ้าแรนแสมกับวังช่วงนี่แหละก็มีหลักฐานนี่แล้วแม่ว่าคันธามันบวมาล้มือนี่เลยต้องแม่เมี่ยนเครืองเรียบร่อยสะกอนแม่ชิไปเพื่อนเพราะว่าคันถามมันไ่ยอมมาอืเพราะวันบุรีแมโนตัวเลขอยู่นี่ผูเกียวนี่ก็มาํำข่อย มันเป็นน้องข่อยมาหนุ่มหอยมันอยู่ใส่ก็อยู่โบได้แถววะนี่ลอยลอยลแล้วบโหน้าเสื้อขาน้อยเสื้อใจน้องแต่เนาะน่องขาน้อยโบเสื้อขาน้อยนี่เสือ้อโบเสื้อใจน้องแล้วมาสวงนี่มันยากล่มพื้นฐานบ่ลืมจกไปหรือมันแบบไหนแต่ทุกเกี่ยวสั่นู่ตัวเลขบนยูทูปนี่ถ้าเราจะไปหาพ่อบ้านนะให้พ่อบ้านมาเฮ็ดแบบไหนมาคุยไปปรึกษานำเพื่อนมาเสียนะใดแม่นแล้วการเพราะว่าขาน้อยกขาบ,บุรีใจคันธารวันเป็นแบบนี้เหนนะเพราะว่ามันเคยจับผ่าใส่เขานี่มีหลักฐานพ่อ ตอนอยู่เหอนตัวนั้นตอนมันมาไม่ใหม่นี่แหละ <No. S 1> จะพาแล่นลงแั่โดดลงมาแต่ถึงเงือนก็ดดึงผ้าอแต่มือมันแลน้วเขานอยก็ดีเขาไปแน่นอนอยู่เฮือนหลังตัวที่มันนอนนี่แหละเลย <No. S 1> ลก็พอดีมือได้จกมือแล้วก็มาทางน้ำส่างนี้แล้วก็มันสิยยกแล้วลมหุ่นทันบนริเวียไปถาวนี่เป็นไปได้กับบงู้ <No. S 1> น้อยบงู้แล้วขานอยกับบงห่านใจแล้วอยู่แบบนี้นะ แล้วขนอยบุคอหลาย ok ขันมันมันเว้าคือมันเว้าตอนนั้นพิดมาตอนพิดตอนหายกันมานก็ต้องมาเคลียในเมื่อยู่บบนที่ขน ok อยก,ก,กับเบรกยู่อ ok ok ีกแล้วขันบร,รยู่แล้วบาดนีข้ขนอยสีไปทางไหนเงินกับเงินคำกับบบมีข้นอยสิ้ไปเมาส์ลดไปนี่บบจักสังกระสอกกระสีนข่ขนอยสิไปยูไซกระไปหาปุ๊บตูปุ๊บจะขังถอขขังข้างแล้วแต่พูชเชพปุ๊บหรือเสียผูเกี่ยวยู่แล้วข้าอัปอกกระเส้นกับห้ามะไ้แต่ตอนแก่มาแต่เวียงไผไปเอามาถือบนแมเว้าหรือพิษ ก็ขอให้ที่ว่าผู้ที่ลงคลิปลงไลน์ที่ว่าเบาเบาแสนเบาคำเบาจิตบ่กที่ว่าผู้เห็นคลิปนี่ก็ขอว่าขั้นว่าอยากเคลียนะบอกไปเคลียบทอ,อื่นขอให้มาเคลียอยู่พี่โอ้เจ้าะ่ะอยากมาเคลียอยู่พี่โดยขั้น<า><ล>ของมอ<า>กใจออโดยและมันมีแต่ผู้เคลียว่าคอยบอกอย่างไร<ม>นะบริจงเปิดพังนะมบนแหละ พิษจะเปิดพังไอ้อ,อาดเป็นบูเวาเนาะโดยเดี๋ยวข้อิวาเขาใส่เรื่องเขาไอจะเปิดพังน้ำกันเลยแม่ก็แช่ลงไปกดเลยได้บป่าบ่แหบุญตัวมันไปเองเฮ็ดบุญได้ก็จะกระชิห้ายากไรเติบไอขน้อยก็แช่ลงไเลยขั้นสิเคียงอย่างกันก็นกนต้องเออพี่น,<อ>น้องเลยเอาไปมาเลยเรื่องบ่อล้ววเลยเรื่องกับอันที่เพื่อนมาซอยเพื่อนว่าเพื่อนบกเขามาแล้วเมื่อเขามากับพี่น้องมุต๊ลกให้พี่น้องเคียย์กันเองแล้วเป็นยังคือบ่มาเคียร์่ะ เขาคเสช้เลือจากลูกนี่แหละลูกมากับ hmm. ต like ัวลูกชงซาแล้ว oh, the ่ามีเทวดาซอยลงมากระลุกได้มา้อยเจ้าอยผูเดียวล่ะคอยจันเขามาเบิ้งเพราะว่ามีเอ่ีทลมยังดอกเขาโีเดียนมีแต่เอฟีหุ่มดาหุ่มว่าระบุมีแผ่เขามาหาเจ้าอยคูเดียวก็เลยค่อยนะมีเอฟซีผู้หนึ่งทักมาหาคอยว่าให้ไปเปิดทางให้เพิ่นเว้าแน่เพิ่นอยากว่าวอย่างไรเพิ่นระบายอ๋อแม่เลยเพิ่ว้าและให้เอฟซีนะพิจาลนาว่าตัวใดถือตัวใดพิษแล้วแต่เอฟซีนะอันนี้ก็เขา

มาเปิดใจเจ้าว่าเจ้าวาเจ้าคุยหรือว่าแบบใดถ่า่าผู้ใดผู้ใหญ่ที่เคยได้เขามาเบิ่งมาส้มแล้วแล้วกะรือว่าก็ะผากพังชีวิตชีว่าผากพังน้ำท่วามมนได้เกิดเรื่องเกิดลาภเป็นแบบนี้ที่ว่าดินดอนตอนหยาก็คือเป็นเบาตียงเบาเสียงน้อยหรือว่าเบาเงาเบายังนี่แหละหลายคนเติบยู่แล้วกับผู้ใหญ่เพื่อนมาสุดมาช่วยในเมื่อ่าพี่น้องมาตกลงกันเนาะ ล้วเคยก็เลยเพื่อนได้ปิดคิดปิดยั้งเพื่อนนี่แหละกับเรื่องดินเรือดอนก็ได้เลยแหละเงืนกับเพื่อนหายซองลังอะไรแต่ว่นยังบบท่านได้อนาสำเร็จปันไดแล้วก็พี่น้องมันได้มามีปากมีเสียงกันเนาะแล้วก็ขอผ่าคอพังเถอาขน้อยก็บ่ถทึงขันว่าขน้อยนี่พื้นคนถือจนเกินไปแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ท่าทีว่าผู้พเห็นหรือว่ามุพูธ่เมตตาสงสาร่น่ะเนาะ ขน้อยก็อยากระบายคือการหลยน้องหน,นีออกไปหนีออกไปแล้วก็ไประบายใส่บ้านใส่เมื่อแล้วก็ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านน้ำกลางบ้านหั่นหยาพุ่นหละแล้วก็ชีวิตครอบครัวชีวิตก็เปื่อยนี่ผัดบวมัเคีย้ยบาทนี่นี่ละค่อยจะขเข้ามาเคี้ยวว่านะบบได้นี้ปัญหา,าหตแต่บบได้นี้ปัญหาแต่คือไปถ่ายคลิปถ่ายไล่อยู่พุ่นขาน้อยก็อยากระบายคือกันเพราะว่าังสาเหตุ<า>ที่ค่อยเข้ามาน่ะเอฟซีทั้งมาว่าต้องไปให้เอ้บอกคัมนน่ะได้เว่าบ้างบอให้ เพราะว่าถ้าคอยบูเขามามันบมีภูเขามาแหลดที่มีใครเข้ามาแท้ก็เลยว่าเปิดช่องทาง้คอยเข้ามาแล้เพราะได้เจ้าก็ได้เว้าได้ระบายอ,าออกคือกันนะด้วะกะ็และพิษหรือเถออก็ให้ FC เป็นผููพิษจะละนะโดยเน <No. S 1> าะกับ่จ